เห็นลูกอยู่แล้ว เห็นป้าลูก
เกินเอามือมานี่เอามือมา
ไม่เกิน
นี่แตะมือกัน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  แตะมือกัน แตะมือแตะมือ แตะมือแตะมือ แตะมือกัน แตะมือกันเร็ว แตะมือ
นี่ไม่ขึ้นถอย ลงเลย
<laughs> เสี่ยวกันตีนี่ ฮะ เสี่ยวกันตีนี่ หื
ลงแม่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ไปลงไปไปลงไปข้างล่างไป
ลงเดี๋ยวนี้
ไปลงไปข้างล่าง
ลงเดี๋ยวนี้ ลงเดี๋ยวนี้ โอ้
<laughs> มันจะขึ้นมาเด้
ว่าให้ขึ้นให้ลงบอกอันนี้
กระติกหน้ามันนั่นเลยล่ะ
มันขึ้นมาได้อีหลี
ป้า
<laughs> ขึ้นมาได้อีหลี
เอาแม่ไอ้โบสวยมันแดงมาที่ใส่
เอาอย่าง นี่เด้
นี่ข้างหลัง
ไม่เคยลงไปเลย
ไอ้ไม่ขึ้น ลงไป ลงมัดจิขึ้นกู
<laughs> นอน
บอกอันนี้กูบอกให้ลงไป ไม่ขึ้น จิลงบ่ลง มึงจิลงบ่ ลงบ่ นี่
ปุ่นมันไปนอนอยู่เทิงหัวปุ่น
มันนั่นตัวน้อยๆเท่านี้ ตายก็บ่ตายไว้